สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงสายๆนะครับ อยู่ที่โดมครับ <coughs> หลังจากกินข้าวแล้วครับพี่น้อง แล้วก็มาดู ที่โดมเขากำลังทำ พวกเหล็กพวกอะไรนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อากาศดีเด้อพี่น้องเหมือนอากาศแดดแดดแดดมากเลย ภาวนาอย่าให้มีฝ่ามีฝน โอ้ ลุยลุย ทีมงานทำเหล็กครับพี่น้องครับ นี่ก็เทอมทำฉากเวทีครับ โอ้โหลุยแต่เช้าเลย
อันนี้ข้างแล้วอันนี้ข้าง ข้างนี้ อันนี้ข้างนี้ อันนี้อันนี้ข้างขึ้น โอ้ยอันนี้ อันนี้ขึ้นเราไม่ต้องเอาละ
อ๋อเขาไม่ยิ่งเลยก็ยิ่งรวดสนิมกันอะไรครับยิ่งเลย
พี่น้องครับ สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้า มาเขาเห็นกับเขาเหรอ
ต้นอันเฮ็ดอยู่หุ่นนี่
อ๋อ บรรยากาศยามเช้า คุณรัฐ
ดีค่ะ
ทำอะไร
ทำกับข้าวมื้อเที่ยง
เมื่อเช้าเรียบร้อยแล้วเหรอ
เช้า
โอ้
เหลือแล้ว
มื้อเที่ยง มื้อเที่ยง
มื้อเที่ยงที่แล้วส้มตำหมูไปนอน
นุ้ยมณีไปไหนอ่ะ
เมื่อนี้เสร็จแล้วก็ไปนอนละเตรียมตัวไปญี่ปุ่นแล้วคะ
พัก ฮะ
ไม่ใช่หรอกแม่จะต้องเที่ยวไปเที่ยวมา น้ำกีฬาต้องไปดูก่อนว่าจะวางอะไรตรงไหน
อ่า
โต๊ะมันไม่ได้เก็บเนี่ย มันรับขาอะไรไม่ได้
โอ้ ผัดไก่ ใส่มะเขือนะครับ
ตรงนี้กับปุ๊เนี่ยเดี๋ยวมันกับปุ๊แล้วจะผ่านแล้วกับปุ๊จะ
นี่ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ <coughs> เก็บของเก็บ
ก็ตายที่ไงแบบนี้
ข้าว
ใช่ไหม มันพอแล้วจะเอาไปบุญไปเอามาตั้งใส่กระปุก แต่ก็ตามอยู่บุญ
กระปุกกับบ่เหลือแล้ว
พอแล้วน่ะแล้วสภาพคงคลอยอยู่เนี่ยแต่ว่าคันมันเหียกับข้าอยู่ที่สองมือก็เห็น
มันไปแล้วบ่เหลือแล้ว
กระปุกก็มีขาคนนะนะ มีขามีแขน
อืม ไปน้ำ
เออ
ไปน้ำเขาง่ายแท้
แต่ไม่โบ้
เออ
มันเอาเขามัน ต้องใส่
ไปน้ำเขาง่ายโพด
แต่พอไปอยู่มันเขาก็ต้องใส่คือกัน
แม่มาตั้งแต่เห็นอยู่หายแล้ว
มีขาก็กูยางมาด้วยเลย
พี่มาหาน่ะ
กระปุกก็มีขา
พี่ยิ้มมาหาไม่คุยกับพี่ยิ้มเลย
ไม่พี่ยิ้มหนูจะเอากุญแจพี่ยิ้มไว้เผื่อหนูไปสนามกีฬาเดี๋ยวกลับไปกลับมาแล้วทำกับข้าวเนี่ย
นี่ไงพี่ยิ้มมาหาแล้ว พี่ยิ้มมาดูหน้าแล้วก็ไปแล้ว
พี่ยิ้มเลยแล้วยังไม่ตื่นเลย
นี่ไงตื่นแล้วนี่
ขอนาฬิกา
แกเดินมา
บอกว่าถ้าไม่กินข้าวก็จะไปไหนก็ไปแต่ขอกุญแจรถให้ก่อน เพราะว่าจะเที่ยวไป
อุ้ย ยึดกุญแจรถนะพี่น้อง
เที่ยวมา ไปดูลาดราวก่อนเมื่อคืนยังไม่ได้ไปดูไอ้เกี้ยงเป็นคนเอาไปข้าวต้มอะไร ยังไม่ได้เอาหม้อเอาแม่มาเลย
ยึดกุญ
หม้อมาเหิงมือมามือ
ยึดยึดกุญแจรถเขาแล้วพี่น้อง
มายืนให้ได้ไหนเลย จะทดยางบ่เธอสิลงมาเฮ็ดกับเขาเธอสิมานั่นโน่นนี่นั่น นี่ยางมันจะได้แล้วบ่มัน
เออ กินอะไรเอ่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กินข้าวเช้าครับผม
เอาเลยเอาเลย สุดยอดมากเลยครับพี่น้องครับบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมก็เตือน
ก็ซ้อมหนักช่วงนี้
สอดแจ้งเลยครับ
สู้สู้สู้ ฮะ เนาะ สามตัวตรงพวกเนี้ย สุดยอดเลยครับ นะครับพี่น้อง แปดห้าแปดแปด
มีงานกับมีเป็นม่วนเลย
บ่อยากอาบว่าเป็นหยังเด้
เป็นหยังอ่ะ
อาบเราก็จะได้มาถอดไก่
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เอาเขาบอกเขาลิงน้องขายแล้วก็เลยเฮ็ดงานให้เขาจะพ้นกับมิ้นตัวลูกนี่เขาบอก